สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูออยอีกเช่นเคยนะลูกสำหรับสัปดาห์ที่ 4 นะคะ วันจันทร์วันอังคารที่เราเรียนผ่านมานะลูก วันจันทร์เราเรียนเกี่ยวกับรูปเรขาคณิต 2 มิติใช่ไหมคะ ซึ่งรูปเรขาคณิต 2 มิติลักษณะคือจะเรียบแบนไม่มีความหนาและความลึกนะลูกนะ ส่วน 3 มิติต่างจาก 2 มิติคือจะมีความโค้ง ความนูน มีความหนาและมีความลึกใช่ไหมลูก วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่องของอะไรนั้นเด็กๆพร้อมกันหรือยังลูก ซึ่งยังเกี่ยวข้องกับรูปเรขาคณิตทั้ง 2 มิติและ 3 มิตินะคะ เนื้อหาวันนี้จะเป็นอะไรเด็กๆพร้อมหรือยังลูก ถ้าพร้อมแล้วครูออยก็พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ สำหรับเนื้อหาของเราในวันนี้นะลูกนะ จะเป็นเกี่ยวกับอะไรนั้นครูออยยังไม่บอกหรอก เพียงแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูความแตกต่าง ระหว่างรูปเรขาคณิต 3 มิติกับ 2 มิติกันอีกครั้งหนึ่งเนาะลูกเนาะเพื่อเป็นการทบทวนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เหมือนเดิมลูกครูออยเอารูปภาพเดิมมาให้นักเรียนเปรียบเทียบเลย เรามาดูถ้า 3 มิติคือจะมีในส่วนของความหนาและความลึก แต่ถ้าเป็น 2 มิติจะไม่มี จะเป็นในลักษณะที่เรียบแบนใช่ไหมลูก ถัดมาดูในทรงอื่น คือวงกลมหรือทรงกลม ถ้าเป็นวงกลมจะเป็นเรขาคณิต 2 มิติ แต่ถ้าเรียกว่าทรงกลมเมื่อไหร่จะเป็น 3 มิติ เพราะทรงกลมจะมีความโค้ง ความนูน มีความหนาความลึก ก็คือเวลาเรามองเหมือนเราจะเห็นเงาของเขานะลูก แต่ถ้าเป็น 2 มิติ เวลาเรามองเราเห็นเงาไหม เราไม่เห็นนะ เพราะว่า 2 มิติจะเป็นในลักษณะที่แบนเรียบไปนะลูกนะ และเดี๋ยวให้ดูลักษณะของวงรี วงรีที่ยกมาคือแตงโมจินตลามาใหม่ แตงโมจินตลามาใหม่ เคยฟังไหมเพลงนี้ <laughs> ฮ่าฮ่า วงรีที่ครูออยยกมาคือ รูปแตงโมกับรูปวงรีที่เป็น 2 มิติ ต่างกันชัดเจนเลยใช่ไหมลูก ถ้า 3 มิติคือจะมีในส่วนของเงา โค้ง นูนใช่ไหม แต่ถ้าเป็น 2 มิติไม่มีอะไรเลย เป็นรูปวาดธรรมดาที่เรียบเนียนไปนะลูกนะ หรือเรียบแบนไปนะคะ และสำหรับสามเหลี่ยมจะชัดเจนที่สุด 2 มิติเรียกสามเหลี่ยม 3 มิติเรียกทรงกรวยนะจ๊ะ ต่างกันมากเลยใช่ไหมลูก มาเข้าเรื่องของเรากันดีกว่าค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องแบบรูปของความสัมพันธ์รูปเรขาคณิต ซึ่งแบบรูปคือจะเอาในส่วนของรูปเรขาคณิต ไม่ว่าจะเป็นทั้ง2มิติและ3มิติมาใช้ในการประกอบการเรียน ยกตัวอย่างสไลด์นี้ เด็กๆตอบครูออยก่อนว่า เป็นทรงเรขาคณิต2มิติหรือ3มิติลูก2มิติหรือ3มิติคะ เป็นแบบไหน เป็น2หรือเป็น3ลูก ได้คำตอบหรือยังเอ่ย เป็น2มิตินะลูกนะ เพราะว่าเป็นเพียงรูปวาดที่แบนเรียบไปนะลูก ไม่มีความหนา ไม่มีความลึกนะคะ โดยเราจะมาดูตัวอย่างสไลด์นี้กัน เขามีรูปวงกลมและมีรูปสามเหลี่ยม นอกจากนี้ยังให้ความต่างกันตรงที่วงกลมสีเหลือง ส่วนสี่เหลี่ยมสีฟ้า จากนั้นเขาทำไปเรื่อยๆ โดยเริ่มจากวงกลมสี่เหลี่ยม วงกลมสี่เหลี่ยม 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 ไปเรื่อยๆ จากนั้นเขาทำเส้นปะสีแดงไว้ แล้วให้เราเติม แต่โจทย์ทำเป็นตัวอย่างให้นักเรียนแล้ว ซึ่งเวลาทำลักษณะแบบนี้ให้เราเริ่มดูจากตัวแรกกับตัวที่2ใช่ไหมลูก บางครั้งอาจจะมีตัว3ตัว4แต่ข้อนี้เขากำหนดรูปมาเพียงแค่กี่รูปคะ2รูป เดี๋ยวครูออยจะใช้ปากกาเน้นเพื่อให้นักเรียนเห็นชัดขึ้นนะลูกนะ เราจะเห็นได้ว่าข้อนี้เขากำหนดรูปเรขาคณิตที่เป็น2มิติมา คือ 1 ทรงกลมและ2คือสี่เหลี่ยมครูออยเขียนเลข2ใหม่ และ2คือสี่เหลี่ยมใช่ไหมลูก แต่วงกลมระบายด้วยสีเหลือง สี่เหลี่ยมระบายด้วยสีฟ้า จากนั้นเขาจะอยู่ในลักษณะที่วางสับกันใช่ไหมคะ วงกลมสี่เหลี่ยม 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 วงกลมสี่เหลี่ยมใช่ไหมลูก แล้วตรงนี้เขาให้เราเติม เพียงแต่ว่าข้อนี้เขาเติมมาให้แล้ว เพราะฉะนั้นข้อนี้ง่ายใช่ไหมลูก รูปที่หายไปคือทรงกลมหรือวงกลมใช่ไหมคะ เราไปดูสไลด์ที่2กันลูก ง่ายเนาะ ง่ายนะคะ มาดู ถัดมาเขาให้เป็นรูปเรขาคณิตกี่มิติ 2 หรือ 3 เด็กๆตอบครูออยก่อน 2 หรือ 3 ลูก 2 หรือ 3 ถ้าเป็นลักษณะเรียบแบนแบบนี้คือ 2 มิตินะคะ โดยให้รูปสามเหลี่ยมกับรูปวงรี สามเหลี่ยมสีเขียวกับวงรีสีชม สีชม สีชมพูเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่า ต่างจากข้อเมื่อกี้ตรงไหนครูออยใช้สีแดง สีดำก็ได้ลูกสีดำ เขาเริ่มส่วนแรกด้วยวงด้วยสามเหลี่ยม และยังด้วยสามเหลี่ยม จากนั้นค่อยเป็นวงรีใช่ไหมลูก จากนั้นก็สามเหลี่ยม สามเหลี่ยม วงรี สามเหลี่ยม สามเหลี่ยม วงรี สามเหลี่ยม สามเหลี่ยม และถามหาว่าส่วนต่อไปควรจะเป็นอะไร ตัวอย่างก็ตอบวงรี เพราะฉะนั้นง่ายไหมลูก ง่ายไหม เขาเริ่มจากสามเหลี่ยม2รูป แล้วก็ต่อด้วยวงรีอีกแค่1รูปใช่ไหมคะ ข้อนี้ก็ง่ายเนาะลูกเนาะ เดี๋ยวไปดูต่อ ถัดมา ใช้รูปเรขาคณิต 2 มิติหรือ 3 มิติตอบครูออยก่อน ถ้าเป็นในลักษณะแบบนี้ 2 หรือ 3 ลูก 2 หรือ 3 3 นะคะ เพราะว่านักเรียนลองมองทรงกลมดีๆ จะเห็นว่ามีทั้งความลึกและความหนา เส้นโค้งความนูนมาเต็มเลยใช่ไหมลูก และสำคัญคือสามเหลี่ยมแบบนี้ไม่ใช่เรียกว่าสามเหลี่ยมแล้วใช่ไหมคะ เราเรียกว่ากรวยใช่ไหมลูก เรามาดูความสัมพันธ์ของรูปนี้กัน ของสไลด์นี้กันว่าเริ่มจากอะไรก่อน เขาเริ่มจากทรงกลม1รูป จากนั้นต่อด้วยกรวยที่เป็นสีแดงอีกกี่รูปลูกอีกกี่รูป อีก2รูป จากนั้นก็มาเริ่มที่ทรงกลม1รูป แล้วก็กรวย2รูปไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ แต่เด็กๆจะเห็นว่าเขาหยุดที่ตรงนี้ไว้ เขาหยุดที่ตรงนี้ไว้แล้วถามหาว่าควรเป็นรูปอะไร เด็กๆก็ไปเริ่มจากส่วนแรกคือ 1 ทรงกลมก่อน อีก2รูปคือกรวย แล้วก็กลมกรวยกรวย กลมกรวย เพราะฉะนั้นกรวยหายไป1ใช่ไหม เราก็จะวาดทรงกรวยไป1 และถัดจากกรวยคือรูปทรงกลม เราก็จะวาดทรงกลม จะเห็นได้ว่าเป็นการเริ่มจากทรงกลม1รูป แล้วต่อด้วยกรวยอีก2รูปเสมอไปนะคะ ง่ายลูกง่าย ถ้าพูดในเรื่องของแบบรูปเนี่ย จะเหมือนกับแบบรูปของตัวเลขนั่นแหละลูก มาดูรูปนี้กัน 2 มิติหรือ 3 มิติ ตอบแม่ก่อนลูก 2 หรือ 3 คะ ตอบคุณแม่มาค่ะ 2 หรือ 3 จ๊ะ 2 หรือ 3 ทั้ง 2 ทั้ง 3 รวมกันเลยใช่ไหมลูก เก่งมากค่ะ ทั้ง 2 ทั้ง 3 รวมกันเลย รูปเรขาคณิตนะจ๊ะ มาเริ่มที่ส่วนแรกกันก่อนนะลูก เดี๋ยวครูออยขยาย มาพิจารณาที่ส่วนแรกกันก่อน รูปแรกคือทรงอะไรลูก ตอบครูออยซิ ตอบครูออยซิ อยากชื่นใจ ตอบครูออยหน่อยลูก รูปแรกคือทรงอะไรคะ ทรงกระ ทรงกระ ทรงกระบอกนะลูกนะ เขียนเลข1เปลี่ยนสีก่อน แม่ลืมเปลี่ยนสี แม่ขออภัยลูก เอาสีเขียว โอ้ เอาสีดำ เอาสีดำ สีดำ ลบก่อน ชึบ ถัดจากทรงกระบอกเป็นรูปสามอะไรลูกสามอะไรสามอะไรจ๊ะสามอะไรคะสามเหลี่ยม และถัดจากสามเหลี่ยมคือ รูปสี่เหลี่ยมมุมมุมมุมสี่เหลี่ยมมุมสี่เหลี่ยมมุมสี่เหลี่ยมมุมฉากนะลูกนะ เด็กๆก่อนอื่นพิจารณาเลข1เลข2เลข3จะเห็นได้ว่าถ้านับ1 2 3จะเริ่มจากทรงกระบอก สามเหลี่ยมและสี่เหลี่ยมมุมฉาก ลองไปดูลำดับที่4สิลูกลำดับที่4คือลำดับที่ครูออยวงกลมไว้เขาเริ่มจากรูปอะไร เขาเริ่มจากรูปทรงกระบอกใช่ไหมจากนั้นเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากจะสังเกตว่าซ้ำเหมือนเดิม1 2 3มาเรียงใหม่ใช่ไหมลูกซึ่งเราแบ่งแบบนี้เลยใช่ไหมคะนี่เห็นไหม จากนั้นเขาถามเราว่าส่วนที่มันหายไปส่วนที่หายไปคือส่วนนี้ ส่วนที่ครูออยทำเป็นสี่เหลี่ยม ถ้าเราเริ่มนับ1 2 3ดูรูปทรงกระบอกสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมมุมฉากเราก็จะสามารถเติมรูปความสัมพันธ์ตรงนี้ได้ใช่ไหมลูกซึ่งง่ายๆเลยเริ่มจากทรงกระบอก1รูปสามเหลี่ยม1รูปและต่อด้วยสี่เหลี่ยมมุมฉาก1รูปเสมอเพราะฉะนั้นง่ายมากเลยใช่ไหมลูกเรื่องแบบรูปและความสัมพันธ์ของรูปเรขาคณิตนะคะ เรามาดูแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ สำหรับแบบฝึกหัดของเรานะลูกเหมือนเดิมค่ะอยู่ในเล่มผู้หญิงกับแอปอะไรลูกกับแอปอะไรแอปอะไรลูกแอปอะไรกับ Apple นะคะคณิตศาสตร์แล้วมีเลข1คือของน้องป.1 เด็กๆเตรียมเลยลูกจากนั้นเปิดไปหน้า165 165มีเลข1เลข6และเลข5 165นะลูกนะซึ่งพอเด็กๆเปิดเด็กๆจะเจอกับโจทย์ในลักษณะที่เหมือนกับสไลด์ครูออยซึ่งโจทย์บอกว่าให้นักเรียนพิจารณารูปและความสัมพันธ์แล้วเขียนรูปที่หายไปเพราะฉะนั้นมี8ข้อย่อยครูออยทำเป็นตัวอย่างแค่2ข้อได้ไหมลูกซึ่งเรื่องนี้ง่ายที่เหลือนักเรียนไปทำเองเนาะลูกเนาะครูออยขอทำเป็นตัวอย่างแค่2ข้อนะลูกนะ ซึ่งระหว่างที่ครูทำช่วยกันนะโอเคไหมช่วยกันเนาะลูกมาเริ่มค่ะ ก่อนอื่นขยายก่อน สำหรับตัวอย่างเอาข้อ1กับข้อ2เนาะลูกเนาะ3ถึง8น้องไปทำเองที่บ้านนะลูกนะ มาเริ่มค่ะ ขยายก่อน เอาใหม่ลูก มาเริ่มนะ มาพิจารณาข้อที่1กันก่อนเพราะฉะนั้นแม่ขอใช้สีชมพูนะลูกมาค่ะ ข้อที่1สังเกตและตอบคำถามแม่ก่อนนะว่ามีรูปเรขาคณิตทั้งกี่แบบ มี2แบบไหมมี2แบบเนาะมีทั้ง2มิติกับ3มิติซึ่งรูปแรกคือทรงกลมทำไมเรียกทรงกลมคะทำไมไม่เรียกวงกลมก็เพราะว่ามองแล้วเขามีความนูนใช่ไหมลูกมีความหนามีความลึกซึ่งลักษณะแบบนี้เป็นรูป3มิติ จากนั้นมี2มิติคือรูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมลูกเรามาเริ่มพิจารณาว่าแบบรูปของข้อนี้เราจะต้องเติมรูปไหนไปในเส้นหรือช่องว่างที่ว่างตรงนั้นนะคะเริ่มพิจารณารูปแรกคือทรงกลมครูออยเขียน1จากนั้น ต่อจากทรงกลมคือสี่เหลี่ยมซึ่งมีสี่เหลี่ยมทั้งหมดกี่รูปลูกกี่รูป2รูปขออนุญาตเขียนเลข2ถัดจากสี่เหลี่ยมกลายเป็นอะไรอีกเหมือนเดิมจ๊ะกลายเป็นอะไรกลายเป็นรูปทรงกลมและจากทรงกลมคือสี่เหลี่ยมอีก2รูปเพราะฉะนั้นเราแบ่งแบบนี้เลยลูก ได้ไหมคะแบ่งแบบนี้ได้ไหมจ๊ะได้เนาะแล้วรูปที่หายไปเด็กๆรู้หรือยังลูกว่าคือรูปอะไรง่ายไหมข้อ1ง่ายไหมลูกง่ายเนาะเพราะฉะนั้นรูปที่หายไปคือรูป ทรงกลมใช่ไหมจ๊ะอ่ะทรงกลม แต่ทรงกลมที่น้องจะวาดตรงนี้นะลูกนะ จะต้องแรงเงาด้วยนะก็คือระบายด้วยสีเทาอ่อนๆแต่ครูออยไม่มีเพราะฉะนั้น แม่ขอใช้สีดำนะลูกอ่ะมาค่ะเริ่มระบาย จึ๊ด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 เด็กๆทำให้สวยเลยนะคะ ง่ายมาก ใช่ไหมลูก อ่ะจากนั้นมาดูข้อที่2ค่ะ ข้อ2ก็เหมือนเดิมมีทั้งรูปเรขาคณิตที่เป็น2มิติกับ3มิติใช่ไหมลูกโดยมีวงกลมอ่ะทีนี้วงกลมและเพราะมองแล้วมันเรียบแบนใช่ไหมจ๊ะไม่มีความหนากับความลึก แต่สี่เหลี่ยม เป็นสี่เหลี่ยมธรรมดาไหมหรือสี่เหลี่ยมมุมฉากเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากนะลูกเพราะว่ามีความหนามีความลึกซึ่งมีเงาด้วยนะคะ เริ่มพิจารณานะลูกครูออยเปลี่ยนสีก่อน เอาสีฟ้า ข้อ2เขาเริ่มจากวงกลม2รูปอ่ะเขียนเลข2จากนั้นต่อด้วยสี่เหลี่ยมมุมฉาก1รูป และกลายเป็นวงกลมอีก2รูปใช่ไหมและตามด้วยสี่เหลี่ยมมุมฉากเพราะฉะนั้นเราแบ่งแบบนี้เลยลูกอ่ะแบ่ง แล้วแบ่งแล้วรู้หรือยังว่าตรงที่หายไปควรวาดรูปอะไรรู้หรือยังลูกรู้หรือยังคะถ้ารู้แล้ววาดรูปอะไรตอบแม่ลูกรูปอะไรรูปอะไรตอบแม่รูปอะไรคะ รูปวงกลม อ่ะ เด็กๆคะวงกลมสวยกว่าครูออยเลยนะ เด็กๆสังเกตดีๆนะลูกว่าข้อ 1 กับข้อ 2 ถ้าอยู่บนสไลด์ครูออยเนี่ย เนื่องจากครูออยขยายรูป มันจึงคล้ายๆกับวงรี แต่ที่จริงแล้วไม่ใช่วงรีนะลูก เป็นวงกลมนะคะ มันจะเหมือนกับในแบบฝึกหัดของหนูเลยนะลูกนะ เพียงแต่ครูออยขยายรูป วงกลมก็เลยขยายนิดนึง เป็นเหมือนวงรีแต่ไม่ใช่วงรีนะลูก เป็นวงกลมนะคะ ที่เหลือน้องไปทำเองนะลูกนะ มาไปดูแบบฝึกหัดถัดไปค่ะ อยู่ที่หน้า 166 166 มีเลข 1 และเลข 6 อีกกี่ตัวจ๊ะ เลข 6 อีกกี่ตัวลูก เลข 6 อีก 2 ตัว ซึ่งโจทย์บอกว่าให้นักเรียน สร้างแบบรูปโดยกำหนดความสัมพันธ์ขึ้นเอง สร้างแบบรูป แบบรูปคืออะไร แบบรูปก็คือเหมือนตัวอย่างแบบฝึกหัดเมื่อกี้นะลูกนะ เรียกว่าแบบรูปนะคะ และกำหนดความสัมพันธ์ขึ้นเองคือ นักเรียนสามารถตั้งโจทย์ 4 ข้อนี้ขึ้นเอง แต่อย่าลืมว่าแต่ละข้อครูออยขอว่าให้มีแบบรูปความสัมพันธ์อยู่ 4 แบบรูป ยกตัวอย่างข้อที่ 1 ครูออยขอใช้รูปเรขาคณิต 2 มิตินะ เด็กๆจะใช้ 2 มิติ 3 มิติในแต่ละข้อรวมกันเลยก็ได้นะลูก แต่ข้อ 1 ครูออยขอใช้แค่ 2 มิติอย่างเดียว โดยมาทำเป็นตัวอย่างให้ข้อ 1 ครูออยจะใช้รูปสี่เหลี่ยม ซึ่งขอใช้สีแดง ครูออยขอใช้สี่เหลี่ยมก่อน จากนั้นครูออยจะใช้วงกลม ยังใช้ 2 มิติอยู่นะ ครูออยใช้ 2 มิตินะ วงกลม นี่คือแบบรูปที่ครูออยสร้าง แต่ครูออยกำหนดว่า 1 ข้อแบบรูปจะต้องมีอยู่ทั้งหมด 4 ความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นครูออยก็จะทำแบบนี้ซ้ำกันอีก 3 รอบ ซึ่งรวมกับตัวอย่างจะกลายเป็น 4 รอบหรือ 4 ครั้งพอดีนะลูก ดังตัวอย่างนี้เลยค่ะ ต่อไปคือสี่เหลี่ยมสีแดง อาจจะไม่เท่ากันนะ แต่ความจริงแล้วเราต้องทำให้เท่ากันนะลูกนะนะลูกนะลิ้นพันกันแล้วนะลูกนะ ถัดไป สีฟ้าวงกลมสีฟ้า ตอนนี้ครูออยได้แล้ว 2 ความสัมพันธ์ แต่กำหนดเองครูออยกำหนดเองแหละลูกว่าให้ได้ข้อละ 4 ความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นก็วาดต่อ สี่เหลี่ยมสีแดง อาจจะไม่เท่ากันแต่ความจริงแล้วต้องทำให้เท่ากันนะคะ ตอนนี้ได้กี่ความสัมพันธ์แล้วลูกความสัมพันธ์แล้วคะได้เท่าไหร่แล้วจ๊ะได้1ได้2ได้3ขาดอีกคู่หนึ่งใช่ไหมลูกขาดอีกคู่หนึ่งใช่แล้วจ้ะตอบเองเลยใช่แล้ว มาต่อ สีอะไรลืมสีแดง แล้วก็วงกลมสีฟ้า นี่คือตัวอย่างข้อที่1สามารถลอกครูออยได้เลยหรือใครอยากจะกำหนดแบบรูปด้วยตัวนักเรียนเองก็สามารถทำได้นะลูกนะซึ่งโจทย์ข้อ2ใหญ่จะมีอยู่ทั้งหมด4ข้อย่อยแม่ทำเป็นตัวอย่างให้แล้ว1ข้อใช่ไหมลูกน้องๆจะลอกตามแม่เลยก็ได้หรือน้องจะทำเองก็ได้นะลูกนะ แต่ย้ำว่า4ข้อนี้จะต้องมีความสัมพันธ์กัน4ความสัมพันธ์หรือเขียนซ้ำอีก4ครั้งนะลูกนะอย่าลืมว่าระบายสีตกแต่งได้ที่ว่างน้องระบายสีตกแต่งได้หรือตรงนี้ นี่แหละที่ว่าง อาจจะเอารูปเรขาคณิตไม่ว่าจะเป็น2มิติกับ3มิติมาวาดก็ได้นะลูกนะแล้วอย่าลืมว่าระบายสีคือสิ่งสำคัญซึ่งจะทำให้ชิ้นงานของเรานั้นสวยนะลูกนะสำหรับเรื่องนี้จะเห็นได้ว่าเกี่ยวข้องกับวิชาศิลปะด้วยนะจ๊ะอย่าลืมนะคะแล้วกลับมาพบกับคุณครูออยได้ใหม่นะลูกสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ